นี่คือต้นช้างร้อง ช้างร้องหรือว่าต้นสามแก้วนะทุกคน มันมีพิษบริเวณขน พิษอยู่ที่ขนที่ใบนะทุกคน อยู่ในป่า เวลาเดินผ่านไปมาก็ต้องระมัดระวังหลังจากที่ขึ้นมาจากในคลองที่เป็นน้ำตกแล้ว เดี๋ยวเรามาก่อไฟหุงข้าวพักกันตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวพ่อจะไปเอาน้ำเดี๋ยวก่อไฟรอนะเดี๋ยวเรารอพ่อไปเอาน้ำกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะหุงข้าวตรงนี้นะ ไฟติดแล้ว บริเวณนี้จะ มีช้างผ่านด้วยนะทุกคน เดี๋ยวพาไปดู รอยช้างป่า หัก ยอดไผ่ เห็นไหมทุกคน ร่องรอยช้างป่า ดึงยอดไผ่ลงมากิน เราพักอยู่ แถวกอไผ่ตรงนั้นนะ ป่าบริเวณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยัง มีต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ อยู่มากเลยนะทุกคน เป็นป่า ดงดิบป่าลึก ห่างจาก ที่เดินมาจากบ้านก็ประมาณ 7 กิโลนะทุกคน ประมาณ 7 กิโล แล้วก็ลงไป ข้างด้านล่างนี่เป็นน้ำตกอีก ก็ถือว่าไกลมาก มีต้นไม้ ที่หาดูยากแล้วก็ต้นโตๆเยอะแยะมากมายเลยนะ ตอนนี้ เราพาทุกคนมา ดู บ่อนกนะ บ่อนกลักษณะ บ่อนกคือรากไม้ ก็เป็นบ่อน้ำด้านในแบบนี้ หาดูได้ยากมากๆนะ บางพื้นที่ก็เกิดกับ หิน แล้วแต่ลักษณะแต่นี่เกิดกับ ไม้ต้นเล็กๆนะ ลักษณะรากจะลอยอยู่ เหนือดินนะทุกคน เป็น หาดูยากมากๆเลยนะ ต้นนี้คือต้น มะไฟเต่านะทุกคน ลักษณะต้นเล็กๆมี เป็นผลเหมือนลูกไฟ นี่ดอกมัน สีแดง เดี๋ยวเราจะเดินทาง กลับบ้านกันแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสอง ตอนนี้เรา กำลัง เดินออกจากป่านะทุกคน ต้นมะเดื่อนะทุกคน ต้นใหญ่มาก พอผลสุกแล้วจะมีพวก สัตว์มากิน ต้นนี้ประมาณไหน เกือบ10คนโอบ เกือบ10คนโอบได้นะทุกคน ลักษณะรากเป็นภูพรอย่างนี้นะ รากแผ่ออกไปกว้างมากๆ เทียบ กับคน ใหญ่มาก เดินไปอีกไม่ไกลก็จะออกจากป่าแล้วนะทุกคน ก็จะปิดคลิปตรงนี้แล้วกัน ที่ต้นมะเดื่อต้นยักษ์ต้นนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนเที่ยวเดินชมป่าชมธรรมชาติแล้วก็ ไม้ป่าหายากแล้วก็ ของ แบบหายากอาถรรพ์อะไรแบบนี้นะ เจอมากมายเลยนะ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ My rungrang ด้วย แชร์ถ้าถูกใจก็กดไลค์แชร์หลายๆที่เลยนะ เดินมาเนี่ยประมาณ7 กิโลนะทุกคนไกล ไกลพอสมควรนะ ไม่ได้เป็นทางเรียบนะ ขึ้นภูเขาชัน วันนี้เราได้เจออะไรบ้างไปเที่ยวน้ำตก ที่หุบเขาลงไปแล้วก็เจอ ไม้หายากซึ่งเป็นลักษณะคล้ายเป็นเถาวัลย์นะ เถาวัลย์ ชองละอาแล้วก็ ต้น เม่าเหล็กนะซึ่งแข็งมากๆวันนี้เสียงเก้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 งเหมือนเหล็กเลย แล้วก็อีกหลายต้นนะ ถ้าดูไม่จบก็ย้อนไปดูนะมีประโยชน์มากๆเลย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ My rungrang ด้วยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย ต้องเดินไปอีก ประมาณ2 กิโลนะ2 กิโลในราวป่าก็จะถึงสวนแล้วก็ ถึงบ้านนะ